จ่อเคาะหมื่นล้านให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเที่ยวฟรีศึกษาดูงาน3วัน2คืน ก็กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสารสาระมาบอกต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาข่าวสารนะครับทางช่องของเราก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับเมื่อวันที่3มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวันที่ 4 มิถุนายนเวลา 11:30 น.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรมโรงแรมและที่พักให้สามารถพยุงการจ้างงานที่อุตสาหกรรมโรงแรมและที่พักมีการจ้างงานประมาณ 80% ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมด 2 ล้านคนหรือประมาณ 1.6 ล้านคนไปจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนะครับโดยคาดว่าจะใช้เงินประมาณ 1,500 ถึง 14,500 ล้านบาทเพื่อกระตุ้นให้การท่องเที่ยวในช่วง 4 เดือนนะครับก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2563 หลังจากได้ข้อสรุปแล้วจะหารือคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้และเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับส่วนแพ็กเกจการท่องเที่ยวนะครับมีอยู่2แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกก็คือแพ็กเกจกำลังใจเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือกับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นะครับเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 1,200,000 คนโดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน3วัน2คืนนะครับโดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศแพ็กเกจนี้รัฐบาลจะจ่ายให้กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเที่ยวฟรีพักฟรีในโรงแรมที่พักที่จดทะเบียนถูกต้องอัตรา 2,000 บาทต่อรายหรือใช้งบประมาณรวมประมาณ 2,400 ล้านบาทกลุ่มนี้เมื่อมีการเที่ยวนอกจากที่พักจะได้รับเงินยังสามารถสร้างรายได้ให้กลุ่มบริษัทนำเที่ยวอีกด้วยนะครับเพราะเงื่อนไขของแพ็กเกจกำลังใจต้องเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวส่วนแพ็กเกจที่2นะครับก็คือแพ็กเกจเที่ยวปันสุขเป็นบัตรกำนัลดิจิทัลนะครับสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป จำนวน 4 ล้านคน โดยเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะครับซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพัก แล้วเมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอิน ห้องพักรัฐจะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่น ห้องพักห้องอาหาร สปาและร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไปนะครับ กลุ่มนี้อาจใช้เงินประมาณ 8,000 ถึง 12,000 ล้านบาทนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องของเราได้นำมาแชร์บอกต่อ หากผิดพลาดประการใดทางช่องของเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ